ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมมั่วๆGAMERนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นธรรมดากับเพื่อนนะ ที่ไม่ได้เล่นกับเพื่อนมานาน โอ้ โห ผมก็ได้รับตำแหน่งมาเป็น คีล่าฟาร์มนะว่า มาดูกันว่า ทีมเวิร์กที่ไม่ได้เล่นด้วยกันมานานมันจะเป็นทีมเวิร์กหรือเปล่า เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ ช่วงนี้ตัดไปฟาร์มเสร็จเลยดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลา โอ้ โห เพื่อนบวกแล้วข้างล่าง นูฟาร์มยูเลสอยู่เลย รอก่อน ulti มาแล้ว กด ulti มาครับ จังหวะนี้ เฮ้ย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  พ่อหนุ่มจะไปไหนจ๊ะ พ่อหนุ่ม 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 ปั๊บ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  โอ้โห ไม่ตายอีก หนังเหนียวเหลือเกิน โอ้ อะไรนี่ เฮ้ย คิกซี่ คิกซี่จ๋า มาหาพี่มามา มาเถอะ เฮ้ย ผมว่าลิกเตอร์เขาต้องวิ่งมาป่าแน่นอนเลย ผมจะการวิ่งสวน สวนไปเอาเมียของเขาไงล่ะ เรียบร้อย อ้าว เพื่อนเราก็ตาย โอ้ แลกกันไปครับ เมดแลกเมด เฮ้ย เฮ้ย ย้อน พ่อหนุ่มย้อน พ่อหนุ่มย้อนจ๋า นี่เดินเข้ามาอีก ลึกเข้ามาอีก สวยจ้ะ สวยจ้ะ พ่อหนุ่มยอน แบบนั้นแหละ พ่อหนุ่มยอน ตายไปซะ โอ้ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ปั๊บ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  เมด เมดก็เสร็จนะ เรียบร้อยครับผม ว้าว เลสตูว่าง แล้วก็เอาของเขามาเลย สวย สวย เฮ้ย คิกซี่จะมาเห็น จะซุ่มกัน ซุ่มกัน แหม เลสมันก็ต้องเป็นของเราเหมือนเดิม โอ้ ดูเลือดแรงนะ แป๊บเดียวจะเต็มหลอดแล้ว โอ้ ลิกเตอร์ พ่อหนุ่มลิกเตอร์ ซุ่มอยู่อย่างนั้นก็ไม่รอดสิคะ โอ้ รอดอีกแล้ว หนังเหนียวเหลือเกิน โอ้ เราก็มังกรกันนะครับ นี่ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่แหละเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก โอ้โห แต่เราไม่มีแท้งเลย <laughs> เฮ้ย ยอน พ่อหนุ่มยอน พ่อหนุ่มยอนเลยจ้า ตีมาแล้ว โอ้ เราต้องใจเย็น เลือกเหยื่อที่อ่อนแอที่สุด เฮ้ย เพื่อนเขาแล้ว ปั๊บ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  ตุ่ม อู้ ไม่แตก เฮ้ย เราต้องเอาเหยื่อที่อ่อนแอที่สุด ตับตับ เรียบร้อย โอ้ เหมือนผมจะไม่รอดแล้วนะ เออ ตาย โอ้ย รอก่อน รอก่อน เฮ้ย มันฉากซ้ำเลยเมื่อกี้นี่ เฮ้ย กด ulti มาอีกรอบครับผม คีล่ามาแล้วจ้า ปั๊บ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  ตายไปซะพ่อหนุ่ม โอ้เพื่อนโดนโอ้ไวโอโดนเรียบร้อย เฮ้ย คิกซี่ คนที่แอเรียบร้อย double kill triple kill หรือเปล่า triple kill หรือเปล่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้ นางเหนียวอีกแล้ว เมื่อไหร่จะตายอีกทีเดียวโอ้ไม่ตายอีกเดี๋ยวแฟตตามไม่ทันโอ้ย ตายยากเหลือเกินอุ้ยพ่อหนุ่มยอน รอก่อนนะจ๊ะพี่มีนติก่อน มีแล้วลึกๆหน่อยยอนเข้ามาลึกๆหน่อย แหมไม่เห็นผมไม่เห็นผม ไม่เห็นผม เรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนเดิม flicker ไปก็ไร้ผลว้าวลิกเตอร์ตามเข้ามาอย่าอย่า อย่านะ สวย มา gank เลนล่างต่อครับเลนล่างมันจะมีประเด็นบ่อย แหม จุ๊บจุ๊บ เออไม่รอดพ่อหนุ่มเร็วมะโอ้รอดเฉย รอดไหมรอดไหมอู้รอด ไม่รอดนี่ เรียบร้อย เรียบร้อยดีครับ เพื่อนเรา ไม่ปล่อยไปง่ายๆอู้อู้อู้ระวังแตกนะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มมุลาด เฮ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บ ว้าว เกือบไปแล้ว เกือบได้แล้ว ไม่ถึงอ่ะ คีลาแขนสั้น ไปหาใครดีนะ หาลิกเตอร์ดีกว่า เฮ้ยปั๊บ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 ตานี้แหละตานี้แหละพ่อหนุ่มมันไม่รอดแล้วล่ะ ในที่สุดเราก็ฆ่าลิกเตอร์ได้สักที โอ้พ่อหนุ่มยอน พ่อหนุ่มยอนจะซอยป้อมไม่ได้นะ ป้อมมันจะแตก โอ้ยยิงมันเลยลูกพี่ โอ้ยป้อมแตก สงสัยเขาจะคุ้มนะป้อมแตก ก็น่าจะคุ้มแหละ เปิดอันติมาเลี้ยวมาเหรอจ๊ะ เลี้ยวมาโอ้ไม่ถึง ตะวีตามมาเก็บงานอีกเรียบร้อย คีล่าไม่ปล่อยให้เหยื่อรอดหรอกนะจ๊ะ แน่คิกซี่ เฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่มเร็วมะ เฮ้ยปั๊บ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  ตึม จะไปไหนโอ้โดนลัดโดนลัดชัด ต่อหน้าต่อตา คิริโตะทำไมนายทำแบบนี้อะเพื่อน พอหนุ่มย้อนก็ไม่รอดอยู่ดีครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยไปโอ้พ่อหนุ่มลิกเตอร์ จึ๊บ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 โอ้มั่วไปหมดใครเป็นใครแล้วถอยก่อน งงงงงงมาก ต้องถอยก่อนนะครับ สวย ได้เรดมาแล้ว ซุ่มซุ่มซุ่มเผื่อจะมีใครมาหามูราดเรานะครับ เราก็จะได้โจมตีเขาอย่างง่ายดาย เราเอาป้อมเลย skill 2ตีป้อมได้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย เป็น mage ที่ภูมิใจมาก ตีป้อมได้ เพราะตีด้วยพลังเวทนะ ก็เลยแรง ปั๊บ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 นี่ จะมีใครมาอีกไหมนะ จะมีเหยื่อ เฮ้ย เหยื่อมาแล้ว เดี๋ยวเลือกเหยื่อที่อ่อนแอที่สุด คลิกซี่ไง ปั๊บ เรียบร้อย รีเจนเดี๋ยวดี โอ้ ทำไมหมดไวจังล่ะ โอ้ อย่าตามเข้ามา โอ้ อย่าตามเข้ามา โอ้ อย่าตามเข้ามา หรือตามมาดี ตามมาดี แรงนะ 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 ตามมาก็ตายสิครับ เอาไม่ตายอีก คิดตัวเก็บงานสิหนู โอ้ ยังไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย พ่อหนุ่มย้อน พ่อหนุ่มย้อนจ๋า เรียบร้อย ลีเจนเดอรี่แล้ว โอ้ แตกเกือบหมดตี้ครับผม ป้อมนี้ดูท่าจะเป็นเหมือนของเรา เพราะคลิปมาพอดีมาก สวยงาม สวยงามครับผม การชนะไฟของเราคนนี้ เฮ้ย ช่วยเวลก่อน ช่วยเวลก่อน ลิกเตอร์หยุดเดี๋ยวนี้ ปั๊บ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  โอ้ ตุ้ม เรียบร้อยครับผม ต่อให้เจ้าหนีไปสุดขอบโลก เจ้าก็หนีไม่พ้นหรอก <laughs> เพราะมันล็อกเป้าไปแล้ว เรียบร้อย อุ้ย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  ป้อมนี้ก็เป็นของเรา เรียบร้อย โอ้โห เพื่อนแตก โอ้โห โอ้ย โดนป้อมยิง ปั๊บปั๊บปั๊บ อู้ เหมือนจะไม่รอด โอ้โห เจ็บ อันตีก็ไม่มี จบแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากเลยนะครับ ที่เราโดนชัตดาวน์ไป เกมนี้เราจะตายแค่2ตัวเท่านั้น ว่าตายมากกว่านี้เดี๋ยวไม่ได้ MVP นะฮะ <laughs> ไอ้ซุ่มซุ่มซุ่ม พ่อหนุ่มลิกเตอร์ต้องมาแถวนี้แน่นอนเลย ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ไอ้ชุบ เชื่อสิ ต้องมีคนมา ต้องมีคนมาละนะ เฮ้ย เชื่อมั่วๆGAMER สิครับ โอ้ เลี้ยวม้าอยู่ตรงนู้น แมว เลี้ยวม้ามีเกาะต้านเวทละ เราต้องเลือกเหยื่อที่อ่อนแอที่สุด คลิกซี่ไงล่ะ โอ้ อีกแล้ว เรียบร้อย โดนล่าหนู เฮ้ย เฮ้ย มาตีป้อมบนกันดีกว่าครับ จากเหตุการณ์ที่เราตายไป เราก็เลยต้องชวนเพื่อนมาด้วยนะ แอ แอ ป้อมแตกไปซะ แตกไป อ้าว ไม่แตก ตึ๊บ โอ้โห ย้อน ย้อน โอ้ เพื่อนตายหมดแล้ว โอ้ เราทิ้งเพื่อน จบแล้ว จบแล้วครับ เพื่อนตายหมดเลย ตาย2คนด้วย อู้ยอนฟิลเดอะซันมา ชวนเพื่อนตี dark ครับผม เอา dark ซะหน่อยเพื่อเป็นการเพิ่ม damage ให้เราแรงยิ่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะโหด และเงินเราก็จะนำมากขึ้นนะครับ ได้ buff ด้วย เรียบร้อย อู้กับโดนเห็นว่า Dark Slayer เติมเลือดซะหน่อยโดยการดูเลือด creep อู้แรงมาก ถ้าคีล่าเกิดนี่หยุดยากมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีตัวจับเนี่ย อู้ เป็นสาวน้อยคีล่าผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ นี่เราต้องใช้ไวโอเป็นเหยื่อล่อครับ แล้วเราก็รอซุ่ม โอ้โหมูลาดแพยอน <laughs> โอ้เดอะแฟต เดอะแฟตก็เก็บงานให้ครับ เรียบร้อย โอ้ไม่มีใครมาเลยอ่ะ สายใช้ไวโอเป็นตัวล่อแล้วเนี่ยนี่ เฮ้ยบูต้องเป็นของเราปั๊บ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 นี่เก็บบูไป สวย skill เราแค่2-3วิเอง จังหวะนี้ จะมีใครมาอีกไหม อ้าวพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เรียบร้อยครับผม แตกไปโดยไม่ต้องใช้ ulti เลย วาบคิริโตะเข้าแล้วป๊าบแยกเร็วมากมา ulti ตุบเอ้ย skill หนึ่งนี่นะไอ้แตกแตกไปอู้หมดแล้ว น่าจะจบเกมแล้วล่ะครับ อู้เหลือลิกเตอร์นี่ ตีป้อมตีอู้สกิดสกิด คงจะจบแล้วล่ะโอ้โหพ่อหนุ่มยอน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดอะแฟตแรง โอ้โหลิกเตอร์แตกสวย มันจะจบจริงๆแล้วนะ เพราะว่าไม่มีใครประกันป้อมแล้วนะเฮ้ย สวยงาม สวยงามมากครับผม เรียบร้อย ป้อมแตก ใครจะได้ MVP มันก็ต้องเป็นคีล่าอยู่แล้วปะ ก็คีล่าแบกขนาดนี้จะไม่ MVP ได้ยังไง ใช่ไหม โอ้โห มันก็ต้องแน่อยู่แล้ว มั่วๆGAMER เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ